อาร์ต พศุตม์เปิดบ้านหลังแรกปลูกให้พ่อแม่ช่วงชีวิตวัยรุ่นด้วยน้ำพักน้ำแรง หนุ่มอาร์ต พศุตม์นั้นครับมาเปิดบ้านหลังแรกให้เราได้ดูกันครับเปิดภาพความทรงจำสุดประทับใจสำหรับบ้านพระเอกหนุ่มอย่างอาร์ต พศุตม์บานแย้มเป็นบ้านหลังแรกที่ตั้งใจปลูกให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองช่วงชีวิตตอนวัยรุ่น โดยพระเอกหนุ่มอาร์ต พศุตม์นะครับเผยว่าเก็บไว้เป็นความภูมิใจไม่ได้อวดใคร บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกที่ผมปลูกให้พ่อแม่ตั้งแต่ผมเลิกเกเรจากการใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นบ้านหลังนี้ผมปลูกตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตอนนั้นปลูกเสร็จแล้วเราก็เอาแมวมาเลี้ยง ใครเป็นทาสแมวจะรู้ว่าบ้านพังมากแล้วแมวบ้านผมตอนนั้น ยี่สิบสอง ตัว แล้วให้เดินทั้งบ้านแบบไม่ขังกรงจะพังแค่ไหนดูรูปที่สอง จับแมวเข้ากรงให้หมดก็เลยจัดใหม่ให้หมดตอนนี้ เสร็จเกือบหมดแล้วสบายใจแล้วแฮชแท็กกตัญญูแฮชแท็กไม่มีตกอับ เป็นอีกหนึ่งดาราครับที่ขึ้นชื่อเรื่องของความกตัญญูครับสำหรับหนุ่มอาร์ต พศุตม์บานแย้ม อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ